ยาย ผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มึงพูดกับกูแบบนี้เลยเหรอ จะขอโดดเรียนแบบตรงๆกับกูเลยหรือไง
ไม่นะยาย ฟังเหตุผลก่อนที่
เออว่ามา
ก็ครูเพ็ญศรีไม่ค่อยสอนน่ะยาย แบบนี้ครูเพ็ญศรีขี้โกงมาก
เออโกงหรือเปล่าอันนี้กูไม่แน่ใจเพราะกูฟังความข้างเดียวต้องเอาไปให้ครูใหญ่ตัดสิน
โอ้ยาย ครูใหญ่ก็ผัวแก
เออจริงว่ะสภาพผัวเมียชัดๆ
แล้วจะให้ผมทำไงยาย ผมเลยจะพาเพื่อนๆไปประท้วงด้วยการไม่ไปโรงเรียนซะเลย
เจ้าแผนการแล้วมึง สรุปคือมึงแค่ไม่อยากไปเรียนใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะยาย ผมแค่ต้องการให้มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นในโรงเรียน
ไม่รู้แหละกูไม่อนุญาต
โอ้ โหยายแล้วผมจะทำไงอ่ะเพื่อเป็นการอารยะขัดขืน
แม่เดี๋ยวนี้รู้จักอารยะขัดของขัดขืนเลยนะมึง
ไม่รู้จักหรอกก็จำมาจากในทีวีที่ยายดูนั่นแหละ ว่าแต่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อารยะขัดขืน civil disobedience ก็คือการต่อต้านอำนาจด้วยวิธีแบบอารยะ
แล้ววิธีแบบอารยะมันเป็นยังไงอ่ะ
คำว่าอารยะแปลว่าความเจริญหรือพูดง่ายๆก็คือการไม่ใช้ความรุนแรงคือวิธีของความเจริญนั่นแหละ
อ๋อ ถึงว่าสิบ้านเราถึงไม่เจริญสักที
ทำไมวะ
ก็ยายใช้แต่ความรุนแรงกับผมไง
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงได้โดนอารยะบาทาขอบฟ้าของกูหรอก
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นจะยาย ใจเย็นๆก่อนงั้นแบบนี้ที่ผมหยุดเรียนก็เป็นอารยะขัดขืนนะสิ
ก็แล้วแต่มึงจะคิดแต่กูไม่อนุญาต
โธ่ยายเอ๊ะ หรือว่า ผมรวมหัวกับยามแล้วก็พันโลงที่เขามีอาวุธยึดอำนาจโรงเรียนเลยดีไหม
ไอ้สันดานมึงจำใครมาวะเนี่ย
ว่าผมเกิดมาแปดเก้าขวบไปอยู่ยุคใครอ่ะใจจำมาจากใครได้
เออว่ะจริงของมึง
ยายลองคิดดูนะถ้าผมยึดอำนาจโรงเรียนแล้วผมจะออกกฎอะไรก็ได้โคตรสบายเลย
ถ้ามึงจะทำแบบนั้นมึงก็ต้องออกกฎให้รัดกุมนะเว้ยต้องหาคนที่เห็นด้วยแทรกซึมเข้าไปทุกที่ของโรงเรียน กำจัดคนเห็นต่างให้หมดเรียกครูมาปรับทัศนคติด้วย
โอ้สุดยอดเลย แบบนี้ผมก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโรงเรียนละสิยาย
ถ้ามึงยึดอำนาจในขณะนั้นแล้วก็คงเป็นแบบนั้นนั่นแหละ
แล้วถ้าผมยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วผมต้องมีอำนาจเหนือทุกอย่างในโรงเรียน
ใช่
แล้วสิ่งที่เขาเคารพกันทุกอย่างผมก็ไม่ต้องเคารพก็ได้
ใช่
ครูก็ไม่ต้องเคารพได้
ใช่
รุ่นพี่ก็ไม่ต้องเคารพได้
ใช่
พระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมจิตใจก็ไม่ต้องเคารพได้
ใช่
โอ้สุดยอดเลยเออยายแล้วถ้าผมไม่เคารพแล้วเพื่อนๆในโรงเรียนจะหาว่าผมเป็นคนไม่ดีไหมเดี๋ยวเขาลุกขึ้นมาต่อต้านผมนะ
ในทางหลักการ มึงไม่เคารพใครตั้งแต่มึงฉีกกฎสูงสุดของโรงเรียนแล้วแหละเพราะกฎสูงสุดเขาบัญญัติบอกว่ามึงต้องเคารพใครบ้าง
แล้วผมต้องทำไง
มึงก็ทำสื่อในโรงเรียนประกาศหอกระจายเสียงทุกวัน แต่งเพลงก็ได้ว่ามึงยังรักสิ่งเหล่านี้อยู่ระบุไปให้ชัดๆทุกวันว่ามึงเป็นคนดีกรอกหูเข้า ต่อให้พฤติกรรมมึงจะเฮงซวยไม่เคารพแค่ไหนก็บอกว่ามึงเป็นคนดีรักสิ่งเหล่านั้นอยู่เขาก็เชื่อกันแล้ว
มันจะได้จริงๆเหรอยาย
มึงคิดดูตัวอย่างสิมีตัวอย่างให้ดูทดโทษ
โอ้จริง
ฉีกกฎโรงเรียนขนาดนั้นแล้วมึงใหญ่ที่สุดแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้ จะล้มระบบระบอบอะไรในโรงเรียนในทางหลักการมึงก็คือผู้ทำลายแม้แต่ศูนย์รวมจิตใจของโรงเรียนแต่มึงก็พูดว่ามึงยังเคารพอยู่หรือทำท่าว่าเคารพซะหน่อยแค่นี้คนก็พร้อมที่จะเชียร์มึงแล้วไม่เห็นจะยากเพราะคนเรามันชอบอยู่ฝั่งเดียวกับคนมีอำนาจมันปลอดภัยกว่า เพลอเพลอแล้วเว้ย ใครไม่เห็นด้วยก็บอกว่าพวกมันนั่นแหละที่ไม่รักแค่นี้ก็อยู่ยาว
สุดจริงยายผมทำได้จริงๆเหรอ
ไอ้ส้นตีนพูดขนาดนี้แล้วมึงจะคิดจะทำอีกเหรอ
อ้าว คิดว่ายายจะวางแผนให้
มึงนี่หาคุกมาให้กูแท้ๆ กูไม่เอาด้วยกับมึงหรอกแค่นี้ก็ก้าวขาเข้าไปในคุกข้างนึงแล้วไอ้สันดาน
ไม่เป็นไรนะยายเรามันแค่การ์ตูน
การ์ตูนนี่แหละตัวดีเลย
ว่าแต่ยายจะพาผมไปไหนเนี่ยวันหยุดทั้งทีแทนที่จะได้หยุด
กูจะพามึงไปเลือกตั้งล่วงหน้า
ยายผมยังเลือกตั้งไม่ได้
แต่กูเลือกได้ไง
โอ้ยาย ทำไมยายไม่ให้ผมนอนพักผ่อนวันหยุดให้ผมมาด้วยทำไมอ่ะ
ไอ้สันดานไปโรงเรียนมึงก็เอาแต่นอน ตอนเป็นนักเรียนยังทำหน้าที่ตัวเองไม่ดีเลยกระแดะอยากจะไปคุมโรงเรียน
โอ้ยายอย่าแขวะได้ไหมอ่ะ
ยังไม่สำนึกอีกอย่าปัดเหนียว
จ้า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 ยาย ชอบใช้ความรุนแรงกับหลานตลอดเลยอ่ะ
อย่าบ่นรีบเดิน
ครับ
นี่ไอ้โกรก กูได้ยาบำรุงมาใหม่เขาบอกว่ากินแล้วจะสมองดี
เฮ้ยยาย อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้านะมันอันตราย
ไม่เป็นไรหรอกก็แค่ยาบำรุงสรรพคุณช่วยให้สมองไบรท์ความจำดี กูนี่กินไปสองครั้งเองสมองแล่นปรุดเลย
สมองหรือขี้
สมองไว กินแล้วความจำดีไม่ลืมอะไรง่ายๆแก่แล้วต้องบำรุงกันหน่อย
ไหนขอผมดูหน่อยยามเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขอค้นดูก่อน เอ๊ะอยู่ไหนวะ ไม่รู้กูเอาไว้ไหนแต่มึงไม่ต้องห่วงหรอก กูกินยาตัวนี้แล้วสมองกูดีจำอะไรก็ได้
แล้วยามันเม็ดสีอะไร
สีม่วง เอ๊ะ หรือว่าสีเขียววะ เออแต่กินแล้วดีจริงๆจำได้ทุกสิ่งไม่ลืมอะไรเลย
ยาย แล้วใครให้มา
อะไรนะ
ยายาใครให้มา
ยาอะไรวะ
ก็ยาบำรุงไงยาย
ไอ้หาอะไรสาระยาอะไรของมึงรีบๆเดินเดี๋ยวไม่ทันเขาเลือกตั้งกัน
อ้าว
ไปสิโว้ยจะช้าทำไมเนี่ย
จ้ายาย
อ้าวไอ้หาใครยายมึง
ยายอย่าเล่นมุกนี้ผมใจเสีย <laughs> โอ้ยยายตกใจหมดเลย
ไอ้ห่ากูความจำดีเว้ยไม่ลืมง่ายขนาดนั้นหรอกว่าแต่มึงจะพากูไปไหนเนี่ย
เอ้าก็ไปเลือกตั้งไงยาย
ไอ้ชิบหายอายุมึงยังไม่ถึง